ตามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการสืบ
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับประจำวันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับข่าวเด่นในวันนี้ครับประเทศจีนครับพบหลักฐานทางพันธุกรรมซึ่งแสดงว่าการระบาดใหม่เที่ยวนี้มาจากยุโรปนะครับญี่ปุ่นครับมีการระบาดเพิ่มขึ้นอีกนะครับในย่านยินชินจูกุนะครับรัสเซียครับคุณประธานาธิบดีปูตินนะครับให้สัมภาษณ์รัสเซียว่าเขามั่นใจว่ารัสเซียจะหลุดพ้นจากวิกฤต COVID-19 เร็วๆนี้นะครับอินเดียครับยังมีการระบาดอย่างรุนแรงครับกรุงนิวนิวเดลีเนี่ย โรงพยาบาลไม่เพียงพอจึงต้องเอาตู้รถไฟมาทำเป็นโรงพยาบาลแทนนะครับส่วนมุมไบได้ประสบความสำเร็จในการรักษาสลัมที่ใหญ่ที่สุดนะครับต่อไปขอเชิญฟังข่าวโดยละเอียดครับนะครับขณะนี้มีคนเป็นโรค COVID-19 แล้วทั้งโลกเกือบแปดล้านคนนะครับคือเจ็ดล้านเก้าแสนคนนะครับแล้วก็มีคนตายไปแล้วสี่แสนคนนะครับ สี่แสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก คนครับแต่การแพร่ระบาดเน้นยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าไม่รุนแรงนักคือในระดับที่เรียกว่าคงที่ส่วนการตายของคนนั้นเริ่มลดลงเรื่อยๆครับนะครับตอนนี้มาดูครับในโซนต่างๆที่มีการระบาดนะครับขณะนี้โซนการระบาดของโรค COVID-19 มาอยู่ที่ทวีปอเมริกาและยุโรปและเอเชียใต้นะครับในอเมริกานะครับมาดูต่อครับอันดับที่หนึ่งของโลกคือสหรัฐอเมริกามีคนเป็นแล้วสองล้านคนนะครับมีคนตายไปแล้ว หนึ่งแสนคนนะครับแล้วก็มีการระบาดในหนึ่งวันประมาณ สองหมื่น คนนะครับเที่ยวนี้ในอเมริกาสหรัฐอเมริกามีการการระบาด หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนนะครับอันดับสองครับบราซิลบราซิลจะร้อนแรงกว่าสหรัฐอเมริกาเพราะว่ามีคนเป็นเพียง แปดแสน กว่าคนนะครับแต่ว่ามีการระบาดเกือบเท่าอเมริกาครับเที่ยวนี้บราซิลมีการระบาดในหนึ่งวันคือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คนนะครับแต่บราซิลมีการตายในหนึ่งวันมากที่สุดในโลกนะครับคือเที่ยวนี้ตายในหนึ่งวันคือห้าร้อยเก้าสิบแปดคนครับนะครับอันดับที่สามครับรัสเซียครับรัสเซียนี่เป็นอันดับหนึ่งของยุโรปเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอันดับหนึ่งในอเมริกาเหนืออันดับสองอเมริกาใต้อันดับสามรัสเซียยุโรปนะครับ ในขณะที่ยุโรปทั่วๆไปกำลังสงบเงียบกำลังควบคุมอยู่กำลังเปิดเมืองนะครับส่วนรัสเซียก็เช่นเดียวกันครับ พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ขณะนี้เริ่มเริ่มควบคุมได้แต่ว่ารัสเซียมีคนเป็นทั้งหมด ห้าแสน คนนะครับแล้วก็มีคนมีแพร่ระบาดในหนึ่งวันคือ แปดพัน คนตัวเลขในการแพร่ระบาดในหนึ่งวันนี้เนี่ยถ้ามากกว่า สองพัน สามพัน เนี่ยถือว่า มีปัญหานะครับมาดูต่อนะครับรัสเซียนะครับเป็นเจ้าในยุโรปแล้วนะครับอันดับที่สี่ในโลกครับคืออินเดียอินเดียนี่ก็เริ่มแทรกยุโรปเข้ามาเลยนะครับมาอยู่ติดรัสเซียเลยเพราะฉะนั้นอินเดียเป็นอันดับสี่ของโลกนะครับซึ่งกำลังรุนแรงไม่แพ้บราซิลนะครับอินเดียนี่มีคนเป็นแล้วแค่ สามแสน คนแต่มีการระบาดเพิ่มขึ้นในหนึ่งวันก็คือ หนึ่งหมื่น คนนะครับมากกว่ารัสเซียแต่น้อยกว่าบราซิลนะครับอันดับที่ ห้า คืออังกฤษนะครับอันดับที่หกของโลกคือสเปนอันดับที่เจ็ดของโลกคืออิตาลีนะครับอันดับที่แปดของโลกคือเปรูนี่ก็เหมือนกันครับเป็นชาติในลาตินอเมริกาซึ่งแทรกเข้ามาอยู่ในความรุนแรงเท่ายุโรปตรงนี้แล้วนะครับมีคนเป็น สองแสน คนมีการเพิ่มอัตราในหนึ่งวันคือ สี่พัน คนนะครับอันดับที่เก้าเยอรมันครับอันดับที่สิบคืออิหร่านอิหร่านมีคนเป็น หนึ่งแสนแปดหมื่น คนนะครับอิหร่านเที่ยวนี้เนี่ยที่มีที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่าเดิมมีการล็อกดาวน์ขณะนี้ผ่อนล็อกดาวน์ผ่อนคลายนะครับทำให้มีคนเพิ่มขึ้นมาทันทีครับเที่ยวนี้อิหร่านมีคนเพิ่มในหนึ่งวันคือ สองพันสี่ร้อย คนนะครับอันดับที่สิบเอ็ดครับตุรกีนะครับสิบสองชิลีชิลีก็เช่นเดียวกันครับเป็นลาตินอเมริกาโผล่ขึ้นมาระดับในยุโรปขนาดนี้นะครับมีคนเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนแต่มีคนเป็นเพิ่มในหนึ่งวันคือเกือบถึง เจ็ดพัน คนนะครับอันดับที่สิบสามฝรั่งเศสครับอันดับที่สิบสี่เม็กซิโกเม็กซิโกเช่นเดียวกันครับเดิมใกล้ชิดกับติดมากับชิลีแต่ขณะนี้เนี่ยเม็กซิโกแผ่วลงนะครับมีคนเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น คนนะครับมีเป็นแพร่ระบาดในหนึ่งวันคือ สามพันสี่ร้อย คนนะครับอันดับที่สิบห้าคือปากีสถาน มีคนเป็นแค่ หนึ่งแสนสามหมื่น คนแต่มีการแพร่ระบาดในหนึ่งวันเกือบ เจ็ดพัน คนนะครับ อันดับที่สิบเจ็ดคือแคนาดานะครับอันดับที่สิบแปดคือบังคลาเทศบังคลาเทศก็ไม่เลวครับมาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันครับมีคนเป็น แปดหมื่น คนนะครับมีการแพร่ระบาดในหนึ่งวันคือ สามพัน คนนะครับส่วนอันดับที่สิบเก้าคือจีนมีคนเป็นเพียง แปดหมื่นสามพัน คนแล้วก็มีการแพร่ระบาดเที่ยวนี้หนึ่งวันมากหน่อยครับคือห้าสิบเจ็ดคนนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าขณะนี้ทั้งโลกเนี่ยที่ร้อนระอุคือบราซิลนะครับที่ยังคงร้อนเดิมคือสหรัฐอเมริกายังเหมือนเดิมนะครับส่วน ยุโรปนะครับรัสเซียครับกำลังร้อนแต่ว่ากำลังดีขึ้นนะครับประเทศในตะวันออกกลางและประเทศในเอเชียใต้นะครับต่างก็พุ่งขึ้นมาทดแทนยุโรปนะครับก็มีอินเดียปากีสถานซาอุดิอาระเบียบังคลาเทศนะครับส่วนลาตินอเมริกาก็พุ่งร้อนแรงขึ้นมาตามบราซิลขึ้นมาครับแต่ไม่มีทางเท่าบราซิลนะครับก็ค่อยๆแต่ว่าก็เร็วพอสมควรนะครับมาแทรกอยู่ในระดับเดียวกับยุโรปนะครับก็จะมีเปรูชิลีเม็กซิโกนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าโลกขณะนี้เนี่ยเปลี่ยนไปจากประเทศพัฒนาแล้วมาเป็นประเทศที่มีการสาธารณสุขที่ยังไม่ค่อยดีนะครับต่อไปครับอีกสองชาติครับที่ผมจะต้องกล่าวถึงนะครับคือกาตาร์กับแอฟริกาใต้กาตาร์นี่เป็นอันดับที่กำลังขึ้นมาอยู่ใต้ต่อจีนเท่านั้นเองนะครับมีคนเป็นแค่ เจ็ดหมื่น กว่าคนนะครับแต่ว่ากาตาร์นี่ยังมีแพร่ระบาดนะครับในหนึ่งวันยังไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับในหนึ่งวันคือแค่พันกว่าคนเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังพุ่งพุ่งขึ้นยังไม่หยุดยั้งเพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งจะแซงจีนไปในวันสองวันนี้นะครับส่วนแอฟริกาใต้ครับเป็นประเทศที่เราไม่เคยมองมาก่อนเลยแต่ว่าขณะนี้เริ่มมีการแพร่ระบาดอย่างเร็วนะครับมีคนเป็น เจ็ดหมื่น คนแล้วก็มีเป็นมีอัตราเพิ่มต่อวันคือ สี่พัน คนนะครับแล้วก็อัตราการเพิ่มก็ยังคงสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแอฟริกาใต้ก็น่าจับตามองในอนาคตครับส่วน เอเชียตะวันออกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พวกนี้ได้ควบคุมกันดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ระวังไม่ให้มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นในพีคระหว่างนี้นะครับก็มาดูครับจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้นะครับจีนเริ่มมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นแล้วเขาก็ระมัดระวังอย่างเต็มที่ครับก็มีการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็มีการสกัดอย่างเต็มที่นะใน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 วันสองวันนี้นะครับแล้วก็ญี่ปุ่นครับเช่นเดียวกันครับมีการแพร่ระบาดก็มีการ สกัดเช่นเดียวกันเกาหลีใต้ก็เช่นเดียวกันครับนะครับทั้งสามชาตินี้คุมได้อยู่นะครับแล้วก็กำลังป้องกันการระบาดในรอบสองนะครับส่วนอาเซียนครับนำโดยสิงคโปร์ครับสิงคโปร์นี่เป็นชาติที่มีคนเป็นประมาณ สี่หมื่น คนนะครับขณะนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดอีกช่วงหนึ่งและขณะนี้ได้ได้ลดลงแล้วและกำลังควบคุมอยู่นะครับมีสองประเทศครับที่น่าจับตามองในอาเซียนคืออินโดนีเซียกับฟิลิปปินส์เพราะว่าสองชาตินี้กำลังมีการเพิ่มขึ้นอย่างเรื่อยๆอินโดนีเซียนี้ไม่มีการลดลงเลยเพิ่มขึ้นตลอดเวลานะครับยังไม่ถึงจุดสูงสุดนะครับก็น่าสนใจแต่ว่ามีการเพิ่มขึ้นอย่างน้อยๆครับนะครับอินโดนีเซียมีคนเพิ่มแต่ละวันคือประมาณแปดร้อยคนเท่านั้นเองนะครับมีคนเป็นทั้งหมดคือ สามหมื่นแปดพัน คน สามหมื่นแปดพัน กว่าคนนะครับส่วนฟิลิปปินส์ครับเป็นน้อยกว่ามีคนเพิ่มมีคนเป็นเพียง สองหมื่นห้าพัน กว่าคนแต่ว่ามีการเพิ่มในหนึ่งวันคือห้าร้อยกว่าคนนะครับคือเคยควบคุมดีอยู่แล้วแต่ขณะนี้ขณะนี้กำลังเพิ่ม เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับก็ไม่ทราบว่าจะลงเมื่อไหร่นะครับส่วนมาเลเซียและไทยควบคุมได้ดีอยู่อย่างที่เราทราบกันนะครับ ทีนี้มาดูครับในพื้นที่ต่างๆนะครับจีนครับท่าน ยังเป็งนะครับผู้เชี่ยวชาญจาก ซี ดี ซี ของปักกิ่ง ได้ทำการทำสำรวจทางพันธุกรรมของไวรัสที่ระบาดในจีนเที่ยวนี้เนี่ยก็พบว่า มีสายพันธุ์มาจากยุโรปนะครับก็จึงคาดว่ามีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของปลาแซลมอนและมีการปนเปื้อนเข้ามาระบาดในประเทศจีนในเที่ยวนี้นะครับ ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นก็มีการระบาดในย่านชินจูกุครับมีคนเพิ่มขึ้นอีกประมาณสี่สิบเจ็ดคนนะครับแต่ญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีวิธีการของเขาในการระงับการระบาดนะครับเขาก็ไม่เกรงกลัวเขาก็พยายามที่จะระงับต่อไปและเขาก็ประกาศว่าเขาก็ยังยืนยันที่มีจัดโอลิมปิกในปีเร็วๆนี้นะครับส่วนรัสเซียครับปูตินก็ออกทีวีด้วยความมั่นใจว่ารัสเซียจะหลุดพ้นจาก COVID-19 ในในไม่อีกไม่อีกไม่นานนี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเขาสูญเสียไม่มากหรอกและขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันทำงานเป็นเนื้อเดียวกันนะครับพร้อมทั้งกล่าวถึงสหรัฐอเมริกาด้วยว่าการที่สหรัฐอเมริกาทำไม่สำเร็จนี้เนี่ยเพราะว่า ทำงานไม่เป็นเนื้อเดียวกันนะครับมีการแตกแยกรวมทั้งมีการจลาจลด้วยนะครับสำหรับประเทศอินเดียครับซึ่งยังมีการระบาดอย่างรุนแรงและน่ากลัวนะครับก็มีอย่างกรุงนิวเดลีครับพบว่าโรงพยาบาลล้นจึงต้องใช้รถไฟห้าร้อยตู้มาแทน แปดพัน เตียงนะครับแล้วก็ใช้แอปในการช่วยติดตามการ แพร่ระบาดนะครับ แต่อีกเมืองหนึ่งครับเมืองมุมไบนะครับเขาประสบความสำเร็จในการรักษา COVID-19 ในสลัมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่ชื่อว่าสลัมดาราวีนะครับโดยใช้วิธีการเคาะประตูบ้านที่เรียกว่า active case finding เหมือนอย่างที่เราทำนะครับคือเขาไปเคาะประตูบ้านแล้วก็จับคนมาตรวจเอาคนที่เป็นเนี่ยมารักษานะครับโดยเขาใช้โรงเรียนหรือไม่ก็ศูนย์กีฬานะครับมาเป็นแหล่งในการกักกันตัวและแหล่งรักษามาเก็บเอาไว้นะครับเพื่อเป็นการ ให้เกิด ไม่ติดต่อคนอื่นนะครับเขาก็ประสบความสำเร็จจริงๆเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น เป็นวิธีการที่จะรักษาคนในสลัมได้เป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับวันนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีทั้งประเทศที่ประสบความสำเร็จประเทศที่ มีการแพร่ระบาดเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามีดีบ้างเลวบ้างนะครับก็คอยดูกันต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ครับถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับสวัสดีครับ